สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับจะเป็นมีดนะครับ อ่า เป็นมีดด้ามกระดูกนะครับ ปอกไม้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับ ดูครับ เป็นมีดทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมนะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกมีดอะไรนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะพี่ ผมเอา อ่า เจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นพระหลวงพ่อทวดนะพี่ หลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศดูครับ ดูครับ เห็นไหมพี่ เสาอากาศ เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่ ชัดเจนพี่ดูเส้นของแมวเต็มพื้นเหรียญตัวหนังสือคมชัดมากพี่ดูด้านหน้าพี่ด้านหน้าเป็นตัวทอนะพี่ดูครับ พี่ด้านหน้าตัวทอแล้วมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่นะครับพี่ตามซอกคิวอนะพี่นะครับ ซอกคิวอนะพี่นะพี่ ซอกแขนนะพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลี่ยมทองแท้นะพี่เลี่ยมทองแท้นะพี่ ครับเลี่ยมทองแท้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ นะครับเลี่ยมทองแท้นะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับ สวยเดิมจริงพี่ เป็นพระหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่ด้านหน้าตัวทอนะพี่ผมเอา เก้าพันหกร้อย บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเขี้ยวแกะนะพี่เป็นเขี้ยวแกะนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเขี้ยวหลวงพ่อปานพี่ดูครับ ดูครับกรอบใหญ่ๆเลยพี่กรอบใหญ่ๆนะพี่เป็นกรอบทองแท้นะพี่สวยๆเดิมๆอักขระระยันนะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับมีจานที่ก้นนะพี่มีจานนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับด้านหน้านะพี่ ดูครับ นะครับเป็นอ่าอันนี้แกะเป็นรูปราหูด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่เขาเรียกยกซุ้มนะพี่ดูครับทองยกซุ้มนะพี่ผมเอา เก้าพันห้าร้อย พี่เอา เก้าพันห้าร้อย เลี่ยมทองคำแท้นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่เป็นเนื้ออ่าทองแดงกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิตานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่เป็นพระปิตาหลวงพ่อทับวัดอนง ดูครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับเป็นพระปิตาหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระอ่าเป็นพระสมเด็จวัดพับนะพี่ดูครับเขาเรียกพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะพี่อ่าบางคนเขาเรียกพิมพ์พุงป่องนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอาตุ๊กตาเล็กนะพี่เอาห้าร้อยพี่ตุ๊กตาเล็กเอาห้าร้อยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์หกชั้นนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับจะมีเส้นใต้ล่างด้วยเห็นไหมพี่สวยพี่ดูครับดูเส้นฐานพี่แหลมคมชัดพี่พิมพ์อกล่องหรือว่าอกตลอดนะพี่ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับพี่ดูครับสวยมากเลยครับ ดูครับสวยมากเลยพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่ดูครับพิมพ์อ่าหกชั้นอกล่องนะพี่หรือว่าอกตลอดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับรายการนี้ผมเอาอ่า เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปห้าร้อยบาทพอพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับมีเส้นอ่าขนแมวที่บ่านะครับที่หูนะครับมีขนในหูเห็นนะพี่ ดูครับที่ศีรษะก็มีขีดนะครับหน้าตาคมชัดเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ ดูขอบตัดนะพี่มีบ่านะครับเหรียญมีบ่าสองฝั่งเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา อ่า เท่าไหร่เอาไป หกร้อยแล้วกันพี่เอาไปหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระท่ากระดานนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่เป็นพระท่ากระดานนะพี่ดูครับมีปิดทองด้วยพี่แต่หลุดจะหมดแล้วพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระท่ากระดานสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมเก่าๆเลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่เป็นหล่อโบราณนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับด้านหลังนะครับมีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่มีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองปีสองสี่หกหกนะครับพี่ดูครับปีสองสี่หกหกนะครับพี่ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่ผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระสมเด็จจิตรลดานะพี่เป็นพระสมเด็จจิตรลดาพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาอ่า ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทาบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูครับ ครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงขี้ผงเต็มเลยพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ ปีศูนย์ สี่นะพี่ปีศูนย์สี่หรือศูนย์ห้าศูนย์ห้าพี่ปีศูนย์ห้านะครับ ใช่พี่มีอ๋อใช่พี่ปีศูนย์ห้านะครับ ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่าปีศูนย์ห้าผมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวัน ดูครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ เป็นเนื้อดินนะพี่เนื้อ ดินนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันดูเส้นน้ำตกนะพี่คมชัดเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับผมเอาห้าร้อยบาท เอาห้าร้อยบาทนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่รายการต่อมาพี่เป็นพระ อ่าพระผงของขวัญนะพี่เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่นะครับเคลือบแลกเกอร์เลยพี่เคลือบแลกเกอร์นะพี่อันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนะพี่ดูนะครับ ดูครับพร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับเป็นพระ ผงของขวัญวัดปากน้ำนะพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หยดน้ำนะพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงนะพี่วัดหน้าต่างนอกนะครับ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อตะกั่วนะพี่เป็นเหรียญเปิดโลกนะครับครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดูวัดสแกปีสามสองครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆครับผมเอาห้าร้อยพี่ดูครับขอบจะเป็นขอบแบบนี้พี่ขอบเฟืองหรือว่าขอบสตังค์นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระหลวงพ่อเอี่ยมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมหลังยันสี่นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับที่ข้อแขนมีขีดนะพี่ที่ข้อแขนมีขีดสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับด้านหลังนะครับเขียนพศสองสี่หกเจ็ดนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับเป็นเหรียญเดิมบางนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดนะครับดูครับสวยมากพี่เหรียญนี้ครับพี่ดูครับเป็นเหรียญอ่าบาขีดลายจุดนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เห็นไหมครับ ดูครับบาขีดลายจุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับด้านหลังเขียนว่ายก ช่อฟ้าศาลาวัดเนินบางนะพี่สวยๆเดิมๆหูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระ อ่า อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับด้านหลังมีจานด้วยพี่ด้านหลังมีจานนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ด้านหลังมีจานนะพี่ดูครับมีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระสมเด็จนะพี่เกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะพี่สวยๆพี่ดูครับดูเส้นจะมีเส้นรองล่างนะพี่จะมีอ่าอีกเส้นนึงนะพี่ที่ฐานล่างนะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลงอ่าปู่ทิมนะพี่เหรียญเสมาแปดรอบนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูครับต่อโค้ดตัวนะด้วยพี่ดูครับ ดูครับตัวทอชัดเจนพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นองค์เลยพี่ดูครับ ดูครับมีเม็ดผดแล้วมีขีดพาลงมาพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับสวยมากเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับดูครับมีเส้นขีดนะครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อผางนะครับเป็นบล็อกคอติ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นบล็อกคอติ่งนะพี่ ปัดที่ฝุ่นหน่อยๆนะ ดูครับสวยมากพี่ดูครับเป็นบล็อกคอติ่งนะพี่ตัวหนังสือเต่งตึงคมชัดนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับสวยเดิมพี่ปีหนึ่งสองครับเป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะครับ ครับมีขีดระหว่างเลขสองแล้วก็ตัวอ่าโอ้ตัวบนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้ผมเอา อ่า ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะครับ นะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับรายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยบาทนะครับดูครับพี่สวยเดิมพี่หน้าตาเหมือนเป๊ะเลยพี่ผมเทียบกันในหนังสือเหมือนเป๊ะเลยพี่เอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ดูครับมีจานนะครับมีจานนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับดูครับมีขีดตรงนี้พี่เห็นไหมครับแล้วมีขีดตรงนี้ครับ นะครับมีขีดตรงนะพี่ตรงปลายจีวรนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับด้านหลังก็มีจานนะครับ ดูครับด้านหลังก็มีจานนะพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่รายการนี้เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองนะพี่สวยเดิมมากพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่แพ้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเนื้อทองเหลืองนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับเส้นขนแมวหน้าตาคมชัดนะครับดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเขาเรียกว่าเหรียญอ่า ใบขี้เหล็กนะครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระแหวกม่านนะพี่เป็นพระแหวกม่านของ อ่าหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งพศสองสี่แปดหนึ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับจะมีเส้นครึ่งวงกลมอย่างนี้พี่ดูครับเห็นไหมพี่แล้วก็มีเส้นขีดองยอยักษ์นะพี่เส้นขีดองยอยักษ์เห็นไหมครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับสอสลามีขีดนะครับปศสองสี่แปดหนึ่งนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมต่อโคสาลาด้วยครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ครับแล้วก็มีขีดตรงนี้ครับสวยพี่หน้าตาคมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดนะครับดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับด้านหลังนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ครับพื้นที่วอลนี่มีเส้นขนแมวเห็นไหมครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ปีสองสี่หกหกนะครับดูครับ ดูครับปีสองสี่หกหกครับพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะครับปศสองสี่แปดสี่นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองขอบกระบอกนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่ดูครับด้านหลังจะเขียนว่าจอเจริญลาภนะครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่สวยๆเลยนะครับรายการต่อมาครับพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญนักกล้ามนะพี่ใช่ไหมเหรียญหลวงพ่อกั่นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอา เอ้ยเอาหกร้อยพี่ขอโทษทีเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างรุ่นแรกนะพี่บล็อกปอขีดนะครับ เนื้อปากก้านะพี่เนื้อปากก้านะครับจะมีขีดที่ปอปลานะครับที่หู มีขีดยอยักษ์มีขีดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับปศสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับปศสองห้าหนึ่งศูนย์หูห่วงปิ้นๆเลยครับ รายการนี้เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดปีสองพันห้าร้อยครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองพี่เดี๋ยวปัดฝุ่นเลย <coughs> ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับที่กลีบบัวพี่มีขีดเนื้อเกินกงกระหนกมันมีขีดเนื้อเกินครับดูครับเป็นเหรียญหัวโตปีสองพันห้าร้อยนะพี่นอนหนูแตกนะพี่นอนหนูมีเส้นแตกเห็นไหมพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดครับหลวงพ่อทวดพิมพ์เล็กนะครับ หลังหนังสือนะพี่หลังหนังสือนะพี่สวยๆเดิมๆพี่วอกบอวอกระจายนะพี่ดูครับพี่ดูวอแหวนนะพี่จะไม่ติดกับ อ่าตัวกลมๆนะพี่นะพี่ ดูครับเป็นอ่ารุ่นวอกระจายพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับพี่ดูครับตามพื้นองค์นะพี่จะมีเส้นขนแมวเต็มพี่หน้าตาคมชัดเลยครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอา อ่า เท่าไหร่ดีเอาไปหกร้อยแล้วกันพี่เอาไปหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่สวยมากพี่ดูครับเอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ก้นอุดผงนะพี่ก้นอุดผงนะพี่ดูครับจะมีต่อโค้ดอย่างนี้นะพี่สวยเดิมพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะพี่วัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูครับพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ สวยเดิมพี่ปีสองห้าศูนย์สี่นะครับดูนะครับ ครับมีจานด้วยพี่รายการนี้เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่อันนี้จะเป็นอ่าพระสมเด็จพิมพ์เขาเรียกฐานคู่หรือฐานแซมเนี่ยพี่ดูครับ ดูพี่ นะครับเขาเรียกฐานคู่หรือฐานแซมเนี่ยนะพี่ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยพี่ดูครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับดูด้านหลังครับ ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระหูยานนะพี่เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะครับ ดูครับเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่รายการนี้ผมเอา อ่า เท่าไหร่ดี เอาไปห้าร้อยแล้วครับพี่เอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่รุ่นพระพิจิตรนะพี่ปีสี่สองสี่สามครับหลวงปู่หมุนปลูกเสกนะพี่ดูครับต่อโค้ดสองโค้ดพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยนะพี่ ดูครับตอกสองโค้ดเนื้อทองแดงแพงกว่าเนื้อกระไหลทองอีกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่นิยมกว่าเนื้อกระไหลทองนะพี่สวยมากพี่สวยมากเลยพี่น่าจะแกะจากเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองเลยนะพี่เอาห้าร้อยแล้วกันพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับมีขีดตรง อย่างงี้พี่นะพี่สวยเดิมเลยพี่ดูครับ ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับพี่พศสองสี่เจ็ดแปดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีดูครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับมีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่เป็นบล็อกประกบนะพี่เป็นบล็อกประกบจะมีร่องรอยการประกบนะพี่ดูครับจะมีร่องรอยการประกบนะครับ รายการนี้เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้เป็นตะกรุดนะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะพี่เก่าๆเลยพี่เอา เท่าไหร่ดีเอาสี่ร้อยพอพี่ดูครับเก่าพี่ลงรักเก่าๆเลยพี่ดูครับ ดูครับถักเชือกลงรักเก่าๆเอาสี่ร้อยบาทพอพี่ไม่ทราบที่นะครับ แต่เก่านะพี่แต่ไม่ทราบที่นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่หรือว่าพระอาจารย์วันนะพี่เป็นพระทางใต้นะพี่จังหวัดตรังนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นเนื้อปากก้าเลยนะพี่สองสี่แปดเจ็ดนะครับพศสองสี่แปดเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหู อ่าดูหูเป็นปิ้นเลยพี่เป็นเนื้อปากก้านะพี่เนื้อปากก้าพี่ผมเอาอ่าในพี่ข้างเลยพี่เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะพี่ เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญปกนะครับปกเล็กนะพี่หรือว่าปกจ้อยนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ที่หูมีขีดด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่องค์เล็กนะพี่ตีกล้องยากหน่อยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า รูปพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ดูครับมีตาพระอินทร์ด้วยนะครับ <coughs> ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูครับเนื้อเก่ามากพี่เนื้อขึ้นตามุ้งเลยพี่ดูครับเนื้อเก่ามากเลยครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับดูครับ เห็นไหมพี่เนื้อขึ้นตามุ้งเลยครับเห็นไหมครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่หน้าตาคมชัดพี่ตาจะเหมือนหมวกแก๊ปนะครับ จมูกโด่งๆเลยพี่จมูกโด่งๆนะครับสวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาท รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะพี่วัดไผ่ลงงัวนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะครับ ดูครับวัดไผ่ลงงัวนะพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับรายการนี้เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่รุ่นเราสู้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่เอาสี่ร้อยบาทพอพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับดูครับรุ่นเราสู้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ เอาสี่ร้อยบาทนะพี่สวยเดิมเลยครับรายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อท่านสังนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสังนะพี่เป็น น่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่จะมีกระไหลตามตาตามตัวหนังสือยังอยู่เลยพี่ดูครับสวยมากพี่เก่ามากเลยครับปศสองสี่แปดศูนย์นะครับ ดูครับมีขีดนี้ครับแล้วมีขีดนี้ครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ